นักขายมือทองสิบกว่าท่าน ที่ขึ้นรับใบประกาศเกียรติคุณพร้อม เงิน รางวัลและผลิตภัณฑ์ของบริษัท Prommit Global ผมเองนั้น ถือว่ามีความภาคภูมิใจ ที่ทำนักขายมือทองได้ ในขณะนี้ก็สิบเดือน นะครับสิบเดือน ทุกท่านครับ มีความภาคภูมิใจ การเป็นนักขายมือทองนั้นได้อะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ มีทั้งค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จับคู่จ่าย นะครับ มีค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจับคู่จ่าย แล้วยังมีค่าบริหารทีมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นแล้ว ยังได้มีโอกาสไปเที่ยว โดยบริษัท ออกค่าใช้จ่ายให้ เพราะทำนักขายมือทอง ติดต่อกัน ถึง สิบ เดือน ได้ไปร่องเรือ นะครับ ที่ ร่องเรือที่พัทยา นะครับ ไปลงเรือยอชต์ที่พัทยา แล้วได้ไปที่ ร่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ทุกท่านครับ นอกจากนั้น นักขายมือทองจะได้รับเสื้อ เขาเรียกว่า เสื้อนักขายมือทอง ดีเด่นเป็นเสื้อแจ็คเก็ต และถ้าทำต่อเนื่องเป้าหมายของผมก็คือ ต้อง สิบสอง เดือน นะครับ และบริษัทจะมอบเสื้อสามารถอันยิ่งใหญ่ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสวยหรู นี่คือความภาคภูมิใจที่ ผมและอีกหลายๆท่าน สามารถรับ รางวัลนักขายมือทองได้ทุกๆคน ทุกท่านครับ วันนี้ ท่านมาเรียนรู้ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และแผนรายได้ของบริษัท Prommit Global นั้นถือว่า ท่านมาถูกทิศถูกที่ถูกทาง ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ สุดท้าย ก็ขอ กล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านร้อยตำรวจเอกฉลองยิ้มมากครับ เป็นตัวแทนนะครับเอาความ